ภายในนั้น ผมพบหน้ากากกันแก๊สเก่าคร่ำคร่านนับพันชิ้น วางกองพะเนินเหมือนภูเขาขนาดย่อมย่อม เลนส์กระจกของหน้ากากจ้องมองกลับมาอย่างว่างเปล่า สะท้อนภาพความหวาดกลัวในนาทีวิกฤตของอดีต แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ซับซ้อนยังคงซ่อนตัวอยู่ แม้จะถูกอาบด้วยรังสีเข้มข้นสูงมาหลายทศวรรษ ความลึกลับของเทคโนโลยีสงครามเย็น ยังคงสิงสถิตอยู่ในซากปรักหักพังที่ไร้ผู้คนเหล่านั้น
บนโต๊ะทำงานฝุ่นจับหนา ผมพบสมุดบันทึกเล่มเล็กของนายทหารคนสุดท้าย ที่เคยประจำการ ลายมือหวัดเกรงบันทึกความสิ้นหวัง ก่อนที่เขาจะสละฐานทัพนี้ให้กับความว่างเปล่าตลอดกาล อดีตอันรุ่งโรจน์ของกองทัพแดง ถูกแช่แข็งไว้ในกาลเวลาที่หยุดนิ่ง หลังอุบัติเหตุเตาปฏิกรณ์ระเบิด หน้ากระดาษเหล่านั้นคือพยานปากเอก ถึงวินาทีที่ความทะเยอทะยานของมนุษย์พ่ายแพ้ต่อภัยพิบัติ การยืนอยู่ตรงนี้ทำให้ตระหนักว่าไม่มีอำนาจใดที่คงอยู่ค้ำฟ้าเมื่อเผชิญหน้ากับความตาย ผมเดินกลับออกมาสู่แสงสว่าง ทิ้งความมืดมิด และประวัติศาสตร์ที่เปื้อนพิษร้ายไว้เบื้องหลัง เครื่องวัดรังสีในมือยังคงส่งเสียงเตือน ย้ำเตือนถึงภัยเงียบที่มองไม่เห็นในอากาศธาตุ การเดินทางในสุสานเหล็กแห่งนี้ คือการตอกย้ำว่าอำนาจที่ยิ่งใหญ่เพียงใด ก็พ่ายแพ้ต่อพิษรังสี สุดท้ายแล้ว ธรรมชาติจะทวงคืนทุกสิ่ง กลับคืนสู่ความว่างเปล่า และปกคลุมด้วยผืนป่าอีกครั้ง เหลือไว้เพียงตำนานของจักรวรรดิที่ล่มสลาย จมอยู่ใต้เถ้าธุลีที่โลกอยากจะลืมเลือน และนั่นคือเรื่องราวจากพื้นที่สีเทา ที่ซึ่งประวัติศาสตร์และหายนะ หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ซากปรักหักระเหิงเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงขยะสงคราม แต่เป็นเครื่องเตือนใจถึงราคาที่ต้องจ่ายเมื่อมนุษย์พยายามเอาชนะธรรมชาติ สำหรับวันนี้ เวลาของรอยอดีตที่ถูกลืม หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ